LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์มวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน รอบชิงชนะเลิศพิกัด 138 ปอนด์สายน้ำเพชร มวยไทยแอคทีฟ จอมเตะแดนดอกบัว มวยแข้งหนักจากอุบลราชธานีดวลกับกายสิทธิ์ปอประจันศรีขุนเข่าเมืองเกินร้อย จอมแกร่งจากร้อยเอ็ดมวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 140 ปอนด์รอบชิงชนะเลิศ จิงโจ้พันลุย จากาชาญ สายบวกจอมบูจากออสเตรเลียปะทะกับนักรบแม็กยา แพทริกซาน่ามวยจอมฝีมือสุดอันตรายจากฮังการีศึกไต่บัลลังก์ลุมพินีพิกัด 139 ปอนด์มวยใต้สายโหดหนุ่มพังงาอีเกอร์มวยไทย จอมดีเดือดจากพังงาปะทะแซมบ้าหมัดสั่งโฮเซวิเอราจากบราซิล ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์สดทางช่อง 8 วันนี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ